สวัสดีค่ะ วันนี้มีพระบัญญัติสิบประการที่ควรรู้ มาบอกต่อ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เข้ากับแต่ละบุคคล ในเส้นทางความเชื่อและความหวังที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้ากันค่ะ ประการที่หนึ่ง จงนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าองค์เดียวของท่าน คือ นมัสการพระเป็นเจ้าแต่ผู้เดียว ห้ามเพิกเฉย ถือนอกรีต ทุราจาร นมัสการรูปปฏิมา ความอสัตย์และอธรรม พระบัญญัติประการที่สอง อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ คือ ให้เราเคารพพระนามของพระเป็นเจ้า และห้ามใช้พระนามของพระองค์ในทางที่ผิด คือห้ามสาบานมิชอบ และไม่ถือตามบนบาน พระบัญญัติประการที่สาม อย่าลืมฉลองวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ให้เราฉลองวันพระเจ้าในวันอาทิตย์ คือ เราต้องร่วมถวายมิสซาและไม่ทำงานอันต้องห้าม เพราะพระเป็นเจ้าทรงสั่งเราให้เว้นจากการทำงานหนัก แต่จะทำอะไรบ้างนั้น พระองค์ทรงมอบให้พระศาสนจักรเป็นผู้กำหนด พระบัญญัติประการที่สี่ จงนับถือบิดามารดาของท่าน ผู้เป็นบุตรย่อมมีหน้าที่พิเศษต่อบิดามารดา เพราะว่าท่านเป็นผู้บังเกิดเกล้า และยังเป็นผู้แทนพระเป็นเจ้า บุตรมีหน้าที่ต่อบิดามารดาสี่อย่าง หนึ่ง ต้องรัก สอง นับถือ สาม เชื่อฟัง และสี่ ปรนนิบัติท่าน บัญญัติประการที่ห้า อย่าฆ่าคน คือ ห้ามทำร้ายชีวิตร่างกายและชีวิตวิญญาณ ทั้งในตนเองและในตัวผู้อื่น ทำร้ายชีวิตร่างกายหมายถึงทำให้เขาตาย หรือทำให้เขาเป็นบาดแผล เจ็บปวด หรือพิการไป รวมไปถึงห้ามโกรธ ฉุนเฉียว แช่งด่าว่า หยาบช้า ทะเลาะวิวาท เบียดเบียน เกลียดชังผูกพยาบาทต่อกัน บัญญัติประการที่หกและประการที่เก้า อย่าผิดประเวณี และอย่าปรงใจผิดประเวณี หมายถึงห้ามคิดปรารถนามองดู พูดอ่านหนังสือ และทำการลามกทุกอย่าง ซึ่งอาจนำเราเสียความบริสุทธิ์ และสิ่งที่ยั่วยวนเรานั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การอยู่ว่างเปล่า สอง เสพสุราอาหารเกินขนาด สาม คบเพื่อนชั่ว สี่ ร้องเพลงหรืออ่านหนังสือเรื่องไม่ดี ห้า ดูภาพยนตร์งิ้วและละครลามก หก ฟังวิทยุและดูโทรทัศน์อันไม่สมควร เจ็ด เต้นรำหรือแต่งตัวไม่สุภาพ เหล่านี้เป็นต้น บัญญัติประการที่เจ็ดและสิบ อย่าลักขโมยและอย่ามักได้ทรัพย์สินของผู้อื่น คือ ห้ามเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปโดยผิดยุติธรรม การเก็บรักษาทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตนไว้ และอย่าจงใจทำร้ายของของเขาและร่วมมือในการทำผิดต่อพระบัญญัตินี้ บัญญัติประการที่แปด อย่าพูดเท็จใส่ร้ายผู้อื่น คือ ควรเคารพต่อความจริงและต่อชื่อเสียงของท่าน และอย่ามุสาหรือเป็นพยานเท็จต่อหน้าศาล ทำผิดต่อชื่อเสียงของท่าน หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ และหากพูดตกหล่นตรงไหนสามารถเขียนใต้คอมเมนต์บอกกล่าวได้นะคะ